รับบทนางพามาชมคอลเลกชันของพี่ๆสาวประเภทในการมาชมรำในช่วงหน้าฝนกันค่ะคุณนา สวัสดีค่ะพ่อเอาแม่เอาสุภูสุคนนะคะ วันนี้กิกกะลีนะคะ ก็จะพาพ่อเอาแม่เอาสุภูสุคนนะคะ มาชมคอลเลกชันของพี่ๆสาวประเภทในการมาชมรำกันค่ะเนี่ยก่อนอื่นก่อนใดนะคะกับพาน้องสาวนะคะ มาหาแนวกินก่อนนะคะนี้ วันนี้เราก็มากันสามคนเลยนะคะนี่วันนี้เราก็อยู่กับหมอรำปฐมบันเทิงศิลป์ศิลป์ศิลป์มาหาน้องแจ็คเย็ดน้องสาวของเรานั่นเองนะคะ
นี่
นี่ สวยหวานนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ เบิ่งแยงเพิ่นนำเด้อกับพี่น้องก็ได้เวลานะคะ
และแล้ว
ไปชมคอลเลกชันของพี่ๆสาวประเภทในการมาชมลำแล้วค่ะนี่ออกมาหน้าเวทีเจอเลย เจอเลยนางพญาผมขาวสวยหวานมาก ยั่วมากค่ะ นี่มากับน้องชุดน้ำเงินนะคะ ยั่วๆจ้ะนี่เจอคุณแม่ด้วยค่ะ แต่งตัวน่ารักมากอ่างูน้องงูเหลือมก็มานะคะอ่าแล้วก็เจอพ่อแม่พี่น้อง F ส่ง เอฟ ซี นะคะ ก็เลยถ่ายรูปกันไปหนึ่งแมตช์นะคะ แบบยั่วๆเก๋ๆไก๋ๆกันไปเลยจ้านี่มาต่อด้วยนะคะนี่ ชุดดำสปายแดงนะคะ เออเลิศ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 นะคะอ่า
มา
คนต่อไปค่ะเชิญนี่เซตน้อง เอ ซี นะคะ น่ารักยั่วๆนะคะ มีแต่คนหวานๆมากเลยอ่ะพอแตงโมมาบอกขนาดเออคืองามคือพอแตงโมแต่ค่ะนี้ทายกับ เอ ซี นะคะ อีกแล้วนะคะ พี่น้อง นี่อัดดินมองนี่มันคือโยมโยมๆครับพี่น้องอ่ะไปกันต่อค่ะ นี่พอเสร็จน้องนะคะ กระดาษ เอ ซี โตอินโตอินโตใจค่ะพี่น้องอีกแล้วค่ะ เออยั่วยั่วนี่คุณแม่แห่งแต่ยั่วแห้งค่ะ เออเลิศนี่แอปเขินอายนิดนึงนะคะ นี่นะคะคอลเลคชันของพี่พี่ๆสาวประเภทนี่พี่น้องแบบเลิศเลิศเลิศนะคะ นี่นะคะของพี่พี่ๆสาวประเภทนะคะ
ก็เลย
ในการมาชมลำนะคะก็ยังคงเป็นสีสันตั้งแต่ข่อยน้อยนะคะจนว่าข่อยเฒ่าแล้วค่ะพี่น้องข่อยนี่มากหลายค่ะสุภูสุคนติดติดตามค่ะ
ขอบคุณ